คนใช้งาน TikTok ต้องรู้ ไปดูกันเลยครับ ไปที่ TikTok ไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่โปรไฟล์ ไปที่ขีด 3 ขีดด้านบนครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่บัญชี ไปที่ข้อมูลบัญชี ให้เรามาดูตรงนี้ครับ เบอร์โทรตรงนี้ยังใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วเพิ่มเบอร์โทรใหม่เข้าไปก่อน แล้วค่อยเอาเบอร์โทรเก่านี้ออก ตัวที่ 2 อีเมล ยังใช้งานอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้ว แนะนำให้ไปสมัครอีเมลใหม่ แล้วกดเพิ่มเข้าไป แล้วลบอีเมลเก่าออกซะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการกู้คืนอีเมล ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ครูหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้ว เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป เมื่อเรารู้แล้วว่าเบอร์โทรและอีเมล เป็นตัวที่เราใช้งานได้ปกติปัจจุบันแล้ว หลังจากนี้แล้วให้เราไปดูรหัสผ่านครับจำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้แล้วกดเข้าไปที่รหัสผ่าน เขาจะทำการส่งหมายเลข OTP ไปให้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้ครับ นี่เขาจะโชว์บอกใบ้ไว้ว่าหมายเลขนี้ เราก็ไปเอารหัส OTP หรือรหัส 6 หลักที่เขาส่งไปให้ทางข้อความในมือถือของเรานะครับ มากรอกใส่ ซึ่งข้อความก็จะส่งมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ info SMS TikTok นะครับ เราก็เอารหัสตัวนี้ครับ เนี่ย6หลักตัวเนี้ยไปกรอกใส่ รหัสตัวนี้ไม่ต้องจดจำนะครับ รหัสตัวนี้เป็นรหัสชั่วคราวที่เขาส่งมาแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน พอใส่เสร็จเขาจะให้เรากรอกรหัสผ่านใหม่ได้เลยครับ โดยที่รหัสผ่านเก่า เราจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ใส่ตั้งใหม่ได้เลย ซึ่งเงื่อนไขเขาจะบอกตามนี้ครับ อักขระ 8 ตัวอักษรสูงสุดไม่เกิน 20 ตัวอักษรนะครับ เรากรอกไปเรื่อยๆให้ครบข้อกำหนด 3 ตัวนี้ครับ เมื่อครบข้อกำหนดตัวแรกเขาจะติ๊กเครื่องหมายถูก ตัวที่ 2 ติ๊กเครื่องหมายถูก ตัวที่ 3 ติ๊กเครื่องหมายถูกตามนี้นะครับ เมื่อทั้ง 3 หัวข้อติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งหมดแล้ว เราสามารถกดถัดไปได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวครูหนึ่งจะใส่รหัสผ่านใหม่ให้ดูครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากรอกถูกทั้งหมดแล้ว จะมีติ๊กเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้ทั้ง 3 หัวข้อทำแบบนี้ให้ได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดถัดไปได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้รหัสผ่านใหม่ เบอร์โทรใหม่ อีเมลใหม่ หรือทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยครบหมดแล้วก็คือเรารู้ครบหมดแล้วนะครับ ถ้าเราได้ตามนี้แล้ว หลังจากนี้แล้วก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลย
เอาวิธีที่ครูหนึ่งแนะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี